รวมตัวคุยกันในแชทกลุ่มของพวกเขานั่นแหละ แล้วก็เอารูปผมแบบน่าจะเป็นคนนี้ทำแล้วก็มา คุยแบบทำให้เราเสียหายผมก็เลยก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจดีกว่า เพราะผมไม่ได้เป็นคนทำครับ
วันนี้ตำรวจเรียกมาเหรอครับถึงนั่น
ใช่เพราะผมมันเย็นแล้วครับเขาเลยโทรตามให้มาเพราะผมก็จะมาอยู่แล้วไง เพราะผมก็ไม่ได้เป็นคนทำอ่ะแล้วมาหาว่าผมทำมันก็ไม่ได้
และเห็นว่าเรา
เนี่ย นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตำรวจจับกุมตัวเจ้าของแอคเคาท์เสียวแน่ได้แล้วนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นวัยรุ่นชายให้ญาติพามาแสดงตัวต่อตำรวจค่ะเมื่อสักครู่นี้เขายืนยันเสียงแข็งว่าผมไม่ได้ทำ ทีนี้หลังจากเจ้าตัวเองนะคะมาแสดงตัวคุณผู้ชม มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าไม่ได้เป็นคนโพสต์ภาพเซ็กซี่ไม่ได้เป็นคนตัดต่อภาพแฟนเก่าหรือสาวๆคนอื่นๆลงใน X เลยสุดท้ายตำรวจทำยังไงรู้ไหมคะ
ครับ
ปล่อยตัวกลับบ้านค่ะ
อ้าว
และก็เชิญตัวมาสอบอีกรอบหนึ่ง
ครับ
จนสุดท้ายเจ้าตัวยอมรับสารภาพว่าเป็นคนนำภาพเซ็กซี่ภาพสยิวของนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ที่โพสต์ลงใน
อ๋อ
Facebook ไปโพสต์ต่อใน X บางภาพก็มีการตัดต่อในเชิงลามกอนาจาร
อืม
ถามว่าทำทำไม รู้เท่าไม่ถึงการค่ะคำตอบนี้เลยและทำแบบนี้เพราะเป็นความชอบส่วนตัวด้วย
อืม ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชม ปรากฏว่าขณะที่แฟนเก่าของนายสุทธิพงศ์ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกภาพตัดต่อมาให้ปากคำตำรวจเพิ่มเติมด้วยนะคะโดยบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยชอบถ่ายรูปและเขาก็เซฟรูปเก็บเอาไว้ในมือถือบางครั้งก็จะนำรูปเหล่านั้นมาสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง
โอ้มีอาการนะอันนี้มีอาการทางจิตนิดนึงนะ
มีอาการทางจิตหน่อยๆ
ครับ
อันนี้ทางแฟนเก่าบอกนะ เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ผลิตสื่อลามกอนาจารเด็กและครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็ก
อืม
คุมตัวดำเนินคดีไปนะคะเพราะเจ้าตัวอายุเพียงแค่ 22 ปี
เมื่อวานคุณน้าพามาผมจำได้ผู้ชายคนนี้คุณน้าก็การันตีให้ไงว่าหลานก็เป็นคนดีอ่ะ
ใช่
จริงๆนะอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะ
ใช่
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ